โอ้แน่นเลย กระจายสายลมพัดกาว งามแท้เมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตา สบายดีพี่น้อง อ่าสบายดีพี่น้องกำลังม่วนกำลังม่วนกำลังซืนพี่น้อง ลองลำตามเพลงกำลังม่วนตักพุ่นพี่น้องวันนี้พ้นพุ่น แปลงคือนายคือนาเลยเหรอครับพ้นพุ่นพี่น้องพ้นพุ่นกะ เอาแบบบรรยากาศทางมวลทางหมันพี่น้องก็กำลังแรปสกายังได้อยู่พี่น้องตักพุ่น กำลังตักตัวไทยตักไงตักไงพี่น้อง โมเมนต์งัดได้ตักไงตักไงพี่น้องพู สาวเสือแดงพี่น้องคือเก่งคือกันคูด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 ซอยซอยไปว่า หาตักก่อนพี่น้องตักพุ่นตัวไทยใช่ก่อนพี่น้อง เอามันเต็มรถ เอามันเต็มรถพี่น้องเอามันเต็มรถ ใส่มันเต็มรถไป ตักคุณกับแบบด้วยความสุขพี่น้องมันเย็นเย็น คือโก้โอ้ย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  ไอ้แล้วพี่น้องซีนนมาหน้าอยู่แต่กำไห้กำหน้าพี่น้องเอ้ย ตักกี่ฝุ่นกี่งัวพี่น้อง ฝุ่นอันนี้ฝุ่นธรรมชาติพี่น้องออกมาแต่หูขี่งัวพี่น้องเอ้ย ออกมาสดๆโหลด พอมันเปียกเขาก็บบายพี่น้องว่ามันแห้งเขาก็เป็นฝุ่นขี้งัว ออกมาแต่หูขี่มันโลด ลงไปใส่ไห้ใส่หน้าก็เป็นเขาเป็นน้ำพี่น้อง สองคนพี่น้องสองคนสามคนพี่น้อง เออ บ่อยากได้ยินมาได้ดอกมันไกลเอ้ยกลุ่มใส่กลุ่มใส่กันได้ร้อยลงได้ร้อย จะเอาลงแล้วเอาลงไปนั่นเอากระทะแท้ มาพี่น้องมามามา
มาเด้ก่อนเคย
มาซอยพี่น้องมาซอยกันแน่พี่น้อง ซอยซีนนมาหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย กวาดเข้าไปกวาดเข้าไป กวาดเข้าไป ร่มเย็นๆอยู่ตรงไฮตรงหน้าพี่น้องเอ้ย ตักฝุ่นส่วงมาล่ม เหลี่ยมใส่เฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าพี่น้องเอ้ย ไม่ซีนนว่าโคมีปากหัว อัดไว้กี่ฝุ่นพี่น้องกี่ฝุ่น กี่ฝุ่นเขาหนึ่งบู๊ เอาซ้ำกับโควิดผู้ได้ดิ เอาในตาได้ กุ้มกุ้มได้ คงใส่สำเร็จ อ่าพี่น้องตักเต็มรถไถเลยพี่น้อง เอาลงไปย้ายที่ทงน้ำบัดนี้พี่น้องไปเลยสตาร์ทรถบัดนี้พี่น้อง สตาร์ทรถกลับไปเลยไปสตาร์ทขึ้นพี่สตาร์ท สตาร์ทสตาร์ทอีกแล้วกิ้ง
อืม
สตาร์ทพี่น้องสตาร์ทสตาร์ท อ่า นี่แล้วพี่น้องเสียงดังเชิงๆแล้ว ลงตรงลงทางพี่น้อง ไปน้ำกันพี่น้องไปน้ำกันก้นพุ่นลงตรงหน้าพี่น้อง ไปเลยพี่น้องไปเลย
ไปเลย
ไป ถูกได้นี่ โอ้ยได้ยังเลย
เอาลง
งามแสนงาม เจ้าวาวสวยสะดุดตา คงสาลีสำเนื้อ งามเหลือสุดพันลนา อุดมใสบอกแก้วนำพาเพียงใจประสามีสุขทั้งปวง มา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  เอาพูดเลยหอเลยพี่น้องเอาพูดเอาพูด ตรงนี้พูดตรงนี้ เอาขึ้นมาถึงนี่ก็ได้เอาน้อยจงอยู่หลงอยู่ลงก็ได้ จ้า จ้าลงเอา ยายพูดยายพูดพี่น้องยายพูด
ถ่ายอีแล้วพี่น้อง แล้ว ฝุ่นเบิ่งนะฝุ่นฝุ่น ฝุ่นฝุ่นเอามาไก่พี่น้อง
ไปไวไว้ เฮ้ยนะมีท้าย เฮ้ยนะมีท้ายไปไวไว้
เอาเราเบอร์นี่เหรอ
พี่น้องโอ้โห โอ้
ไปทางนี้
ไอ้ยังตายเรา โอ้คนพุ่นพี่น้องคนพุ่นคนพุ่น ขับรถไถพี่น้องขับรถไถรถแท็กพี่น้องแท็ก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  อีแท็กพี่น้องอีแท็ก ย้ายแต่ละเฮือแต่ละเฮือ แต่ว่าให้หรือว่าให้อะไรพี่น้องเอ้ย เฮือหรือว่าให้พี่น้องเฮือหรือว่าให้ แดดพี่น้องแดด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 